สมัชชานักจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยหรือ สวนท เดินหน้าจัดงานมอบรางวัลด้านผู้บริหารสุดยอดแห่งปีนะคะกับรางวัล CEO Thailand Award สองพันยี่สิบสอง เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการยกย่องชมเชย และให้กำลังใจแก่บุคคลผู้มีคุณธรรมจริยธรรม มีความสามารถนะคะรวมทั้งวิสัยทัศน์ที่ดีในการบริหารงาน จนประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนั้นๆอย่างยั่งยืนไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมที่ผ่านมา ณ โรงแรมอมารีดอนเมืองและหนึ่งในนักธุรกิจนักบริหารที่ผ่านเกณฑ์การคัดเลือกและพิจารณาจากเหล่าคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในหลากหลายสาขาอาชีพ ให้เข้ารับรางวัลดังกล่าวนะคะ คือคุณนลินพัฒน์หรือที่รู้จักกันดีในฉายาของแม่บ๊อบยานแม่สเตชันสอนขายออนไลน์ชื่อดัง กับคอร์สการเรียน หก วัน หก วิชา กับราคาเพียง เก้าสิบแปด บาทเท่านั้นนั่นเองค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ชื่อนรินทร์พัฒน์อภิวัชรพงศ์นะคะ ในวงการเรียกกันว่าแม่บ๊อบยานแม่สเตชันสอนขายออนไลน์นะคะ ก็หลายคนก็จะเคยติดตามกันในช่อง YouTube แล้วก็ใน TikTok นะคะ ยานแม่สเตชันค่ะนะวันนี้ก็ดีใจมากๆเลยที่ได้รับรางวัลนะคะ ซี อี โอ กับนะคะประจำปีนี้เลยค่ะ ใช่ค่ะ ก็เป็นรางวัลแรกเลยที่ได้รับในปีนี้เลย โห ดีใจมาก ก็กว่าจะฝ่าฟันมาได้ ก็ไม่คิดว่าตัวเองจะเข้ามานะคะ ได้รับรางวัลนี้ก็ต้องบอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราเนี่ยก็ขายของออนไลน์นะคะ แล้วก็เรียกได้ว่าทำยอดขายมากกว่า หนึ่งพันสามร้อย ล้านที่ผ่านมา ก็เลยทำให้นะคะ ตรงนี้เป็นรางวัลหนึ่งที่การันตีได้เลยว่า อย่างน้อยเราได้พิสูจน์มาแล้วว่า โอ้โห กว่าจะมาถึงวันนี้ได้ค่ะ เทคนิคที่พิชิตใจบอกว่าจริงๆแล้วต้องบอกว่าคนทุกคนเนี่ยตอนแรกอาจจะทำไม่เป็นเนาะ คุณอาจจะมีหลายๆท่านนะคะที่มีความรู้อยู่แล้วหรือว่าไม่มีความรู้ คุณป้าอายุเยอะนะคะ เด็กๆอายุน้อยๆก็ไม่ได้แปลว่าจะเก่งออนไลน์ เทคนิคแรกเลยก็คือต้องบอกว่าสอนเนี่ยนะคะผ่านโซเชียลมีเดียนี่แหละ ผ่านโทรศัพท์มือถือผ่านสมาร์ทโฟน แต่สิ่งสำคัญเลยการสอนอย่างเดียวแต่ไม่ได้ให้เขาลงมือทำเนี่ยก็อาจจะทำไม่ได้ บ๊อบจะเน้นการเวิร์กช็อปทำบนโลกออนไลน์จริง และที่สำคัญเลยก็คือสิ่งที่ทำให้ทุกคนนะคะทำได้แน่นอนก็คือการมีคอร์สทบทวนทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถกลับเข้ามาเรียนรู้ในระยะเวลาที่ว่างๆนะคะ บางคนเนี่ยเข้าไปเรียนรู้ตอนช่วงเย็นตอนกลางคืนได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย อันนี้แหละเป็นเคล็ดลับที่ทำให้หลายคนที่ไม่มีเวลา แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นทำยังไง โอ้โห ล่าสุดเนี่ยมีคนเข้ามาเรียนประมาณเกือบ สองร้อย กว่ารุ่นแล้วค่ะ ประมาณ ห้าแสน กว่าคนอัพ ต้องบอกเลยว่า feedback ก็ทุกคนก็นะคะ ตอบกันเข้ามาแบบว่าสนุกมาก อยากเรียนอีก อยากทำได้นะคะ ก็ต้องบอกว่าได้รับการตอบรับจากคุณพ่อคุณแม่พี่น้องเจ้าของธุรกิจ แล้วก็ทุกๆคนเลยที่เข้ามาค่ะ ก็เรียกว่าเอ่อตอบรับเป็นอย่างดีเลย เสน่ห์ของการขายของออนไลน์จริงๆก็คือว่าเอ่อเราไม่จำเป็นจะต้องมีหน้าร้าน เราไม่จำเป็นจะต้องแบบมานั่งเปิดหน้าร้าน แล้วก็มีค่าเช่าค่าสถานที่วันนี้เราสามารถใช้โรงงานที่เรียกว่าโทรศัพท์สมาร์ทโฟน เพียงเครื่องเดียว ก็สามารถใช้หน้าร้านตรงนี้ใช้บริษัทที่อยู่ในมือถือเราเนี่ยแหละค่ะทำนะคะ การตลาดไปยังลูกค้าให้ลูกค้าเข้ามาเลือกซื้อสินค้าเราได้บอกว่าเสน่ห์มันอยู่ที่ว่าเราทำงานจากที่ไหนก็ได้ work anywhere work any place และที่สำคัญคือไม่ต้องมานั่งแบบมีปัญหาเรื่องของสต็อกเรื่องของการต้องแบบจัดการหน้าร้านจัดการเรื่องของคนค่ะ อันนี้บอกว่าออนไลน์เนี่ยมันเป็นโอกาสสำหรับทุกๆคนจริงๆ ที่สามารถใช้โทรศัพท์มือถือในชีวิตประจำวัน แล้วก็เปลี่ยนจากกิจวัตรที่เราทำเนี่ยให้กลายมาเป็นธุรกิจบนโลกออนไลน์ได้จากมือถือเครื่องเดียวค่ะ ต้องบอกว่าตอนนี้ก็หลายคนนะคะติดต่อเข้ามาเยอะมากที่เรียนไปนะคะ จริงๆคอร์สออนไลน์เนี่ยถ้าเกิดคุณไปเรียน Facebook เรียน ไอ จี เรียน TikTok นะคะหรือว่าเรียนคอร์สแต่งภาพคอร์สหนึ่งก็หลักหลายพัน รวมๆกันเนี่ยประมาณเกือบหลักหมื่นเลย ตอนนี้เปิดอยู่นะคะ ในราคาพิเศษเพียงแค่ เก้าสิบแปด บาท ต้องบอกว่ามีคนติดต่อเข้ามาในแต่ละรุ่นเนี่ยรับจำนวนจำกัดเพียงแค่ หนึ่งร้อย คนเท่านั้น ก็เลยต้องบอกว่าได้รับการตอบรับเยอะมาก ก็อยากจะให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะคะ ก็เลยคิดว่าคอร์สเนี้ยที่จัดขึ้นไม่ได้ต้องการที่จะได้รายได้เพื่อให้เราแบบร่ำรวย หรือว่ามีเงิน เพราะว่าเริ่มต้นเราก็เป็นคนที่ไม่ได้มีเงินมาก่อน แล้วเราก็นะคะเปลี่ยนแปลงชีวิตเราจากพนักงานประจำนี้แหละ สิบสอง ปีมาจนประสบความสำเร็จวันนี้นะก็เลยตั้งใจเปิดคอร์สที่จะช่วยเหลือคนในราคาเพียงแค่ เก้าสิบแปด บาท เรียนทั้งหมด หก วัน หก วิชาค่ะ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยได้เข้ามาเรียนรู้ด้วยกันกับคอร์สนี้นะคะ ก็จะเป็นคอร์สที่ทำให้คุณแบบจับมือทำเลย ตั้งแต่เปิดหน้าร้านเพจทำยังไง น้องๆหลายคนพี่ๆหลายคนอาจจะไม่เคยทำเลย เพราะว่าอันนี้แหละเป็นเสน่ห์เลย เพราะว่าคนอยากขายของออนไลน์มีเยอะ แต่ไม่รู้ว่าจะทำยังไง เดี๋ยวเป็นโค้ชให้ค่ะ เดี๋ยวมีพี่เลี้ยงสอนนะคะ แล้วคอยดูแลด้วยนะคะ แล้วก็มีสอนยิง ad โฆษณา Facebook นะคะ มีสอนในเรื่องของการนะคะ สร้างหน้าร้านใน ไอ จี Instagram แล้วก็มีสอนหน้าร้านนะคะใน TikTok แล้วก็สอนแต่งภาพ บอกเลยว่าคอร์สนี้จุใจจริงๆ หก วัน หก วิชา เก้าสิบแปด บาทค่ะ ค่ะ ก็ยังไงนะคะสำหรับหลายคนที่อยากจะเริ่มต้นขายของออนไลน์ หรือว่าอยากจะนะคะเข้ามาเรียนรู้กับคอร์สนี้สามารถติดต่อมาได้ที่ ไลน์ แอดด้านล่างนี้ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะคะที่ขึ้นด้านล่างนี้ได้เลย ก็หวังว่าทุกคนจะได้เข้ามาเรียนรู้ด้วยกัน และไม่ต้องกลัวว่าคุณทำไม่ได้นะคะ เราแค่ไม่รู้เท่านั้นเอง ออนไลน์เนี่ยง่ายนิดเดียววันนี้ก็อยากจะฝากทุกคนเอาไว้กับนะคะ โอกาสดีๆบนโลกออนไลน์ที่หลายคนอาจจะอยากเข้ามาเริ่มต้น สตาร์ทก่อน ทำเป็นก่อน เท่านั้นเองค่ะ เราก็สามารถประสบความสำเร็จบนโลกออนไลน์ได้เช่นเดียวกันค่ะ
คุณผู้ชมสามารถสอบถามรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะได้ที่ Facebook Fanpage แม่บ๊อบยานแม่สเตชันสอนขายออนไลน์ได้เลยนะคะ